ช่อง Key of Love and Key of Life ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูบุญมาให้นะคะความเบิกบานสำราญใจนะคะโดยการนะคะให้ฟังเสียงครูบุญนะคะร้องเพลงซึ่งเพลงนี้มันเป็นเพลงที่รู้สึกฮิวจิตฮิวใจครูบุญมากนะคะเป็นเพลงที่ให้ความเบิกบานนะคะเป็นเพลงที่รู้สึกถึงพลังงานแห่งความรักไร้เงื่อนไขดังนั้นครูบุญขอใช้เพลงนี้นะคะในการแบ่งปันทุกคนไม่ว่าเสียงจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ โอ้ครั้งแรกนะคะกับการร้องเพลงออกสื่อนะคะเดี๋ยวนะคะสักครู่สักครู่ใจเย็นนะคะทุกคนของดีต้องรอหน่อย <coughs> เก็บอยู่ใจไม่พอต้องแบ่งออกไป เรื่องราวความรักมากมายพระเจ้าประทานให้มา แบ่งปันความรักไม่มีวันจะหยุดพัก ให้คนมากมายรู้จักความรักที่ดีที่สุด แม้โลกจะสั่นหวั่นไหวแม้ใครจะไม่ฟังฉันฉันจะประกาศแบ่งปันพระพรมากมาย แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปฉันจะไม่ขอเปลี่ยนไป ขอเพียงใครใคร ได้ฟังเรื่องราวพระองค์ เก็บอยู่ในใจ ไม่พอต้องแบ่งออกไป เรื่องราวความรักมากมายพระเจ้าประทานให้มา แบ่งปันความรักไม่มีวันจะหยุดพัก ให้คนมากมายรู้จักความรักที่ดีที่สุด แม้โลกจะสั่นหวั่นไหวแม้ใครจะไม่ฟังฉันฉันจะประกาศแบ่งปันพระพรมากมาย แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้จะไม่ขอเปลี่ยนใจขอเพียงใครใคร ได้ฟังเรื่องราวพระองค์ พระเจ้าให้ความเบิกบานเรามานะคะ นี่คือสิ่งที่ติดอยู่กับ ความรักไร้เงื่อนไขจิตเดิมแท้ของเรานะคะ เราสามารถฟังเพลงได้นะคะแต่ฟังเพลงแบบเยียวยาใจนะฟังเพลงที่เบิกบานใจนะคะ ไม่มีอะไรที่ผิดนะถ้าเพลงนั้นเป็นเพลงที่ ช่วย ยกระดับจิตยกระดับใจคุณนะคะ ไม่ใช่เพลงทุกข์ไม่ใช่เพลงเศร้า ไม่ใช่เพลงดราม่านะคะฟังแล้วมีกำลังใจมากๆในการใช้ชีวิตนะคะฟังแล้วทำให้รู้สึกความรักเบ่งบาน แสงสว่างเบิกเบิกบาน คุณจะร้องจะเต้นนะคะได้หมดเลยนะคะ นี่แหละคือวิธีรักษาจิตวิญญาณของเราที่ถูกต้องดีงามนะคะเป็นทั้งความรักและแสงสว่างนะคะ